ดูนี่นะ
พ่อน้องลาไม่จิ้มมาบอก
ต้องจิ้มดิ
ไม่เอามันเผ็ด
เผ็ดที่ไหนไม่เผ็ด
เดี๋ยวเอาขอชิ้นหนึ่งได้ไหมคะย่า
โอ้ลูกแม่
จะบ้าง สับ ไหลไปไหน เดี๋ยวเราจะไปลวกก่อนนะครับต้มสักแป๊บนึง5 นาที นี่ครับลวกเรียบร้อยใส่เลย นี่ แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่เราจะมาหมักกันนะครับ นี่เลย ค่ะเดี๋ยวไปค่ะ รสจากหน่อย พริกไทยจากหน่อย หมักแค่นี้ครับ ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ หาวัตถุดิบกันวุ่นวาย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาหางหมูที่เรา ต้มไว้คร่าวๆนะครับเอามาหมัก นะจ๊ะ มาแล้วหนึ่ง ทั้งหมด2หาง นี่ เดี๋ยวเราหมักทีละหางเดียว ชุบทีละหาง นี่โรยเข้าไปเลย นี่ฮะ มันเข้าเนื้อเลยนะครับ เครื่องหมักนี่ที่มีอะไรยากนะมีในครัวอยู่แล้ว เนี่ยให้มันแทรกซึมเข้าไปให้หมด ชโลมไว้ ใช้มีเวลาก็ย่างนะครับ ไม่มีก็ทอด ไม่ทอดแล้วก็ไปอบลมร้อนเลย หม้ออบลมร้อน นี่ เสร็จไปหนึ่ง สอง ต้องรีบต้องร้อนอะไร ทำกินเอง ล้วงเข้าไป เมนูเพิ่มน้ำหนัก เสร็จหรือยังแล้ว เดี๋ยวเราจะหมักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้เครื่องมันเข้าไปในตัวหมูเลย เดี๋ยวจะไปตรวจนะ ไป นี่ ทำสองทาง รูปอีกรอบก่อนมับ มับ มับ นั่นแหละ เอ้า วางไว้ ครึ่งชั่วโมง โอเค หันหน้าขึ้น เอาหนังขึ้น โรยเลย นั่น ต้องอย่างนั้น ปิดฝา ปุ๊บ ตั้งเวลาที่250เลย ความร้อนนะ แล้วก็อันนี้สัก20นาทีก่อนนะครับ ประมาณ20นาที เดี๋ยวเรามาดู หลังจาก 20 นาทีกันนะครับ หั่นเลย ง่ายแล้ว นี่อันนี้ โอ้โห ดู ได้เลยได้เลยเนี่ย บางคนก็เอาไปทอดก่อนอีกรอบก็ได้นะครับทอดอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เราหั่นหางเดียวพอ หางเล็กก็ได้ นี่ เอาบ่ เอาตามแนวมันเนี่ย
ย่าหวานจ้า ย่าหวาน
แนวมันเนี่ย นั่น จะง่ายนะ
ขอน้องอยากกิน
เดี๋ยวให้กิน
หวานล้นน้ำมา
จ้าเห็นแล้วย่าเห็นแล้วหน้าถัง ถังย่าอยู่ข้างล่าง ไม่ถนัด มันจะทิ่มตา
ไหน เอาละ
อ๋อ ยังหยอดไข่ท้าหนูอ่ะ พ่อจ๋ากินหอมจัง
หอมไหมเล่า
หอมค่ะ กินไหม
ถ้าเป็นมีดใหญ่ๆมันจะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเป็นท่อนเป็นท่อนท่อนท่อนเลย
พ่อกินไหม
เฮ้ยอะไรมาเนี่ย เอาไม่เอาไม่เอากินเลย
แหมรีบยัดเยียดเลยนะลูกชิ้นอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว เนี่ย ดู ชิ้นน้อยๆดิ จิ้มมาลองเลย
ไม่เอาอ่ะ
เปี้ยอะไรล่ะ เอาอะไรอ่ะ
มันต้องมีด เชาะเชาะ
นี่ก็ได้นี่ เอา ไหนชิมดู
ระวังมัน
ไม่เอาละ
ดูดิ ดูนี่นะ
พ่อน้องลาไม่จิ้มหรอก
ต้องจิ้มดิ
ไม่เอามันเผ็ด
เผ็ดที่ไหนไม่เผ็ด
ยังว่าขอชิ้นหนึ่งได้ไหมคะอยาก
โอ้ลูกแม่
เอาไปทอดมันจะปุนะ ถ้าไปทอดได้ปุเนี่ยนะ
มายังไม่ได้ทานได้นั่งเลย
5 ถัง กินข้าวกับอะไร
น้ำมันมีครึ่งถังครึ่งถัง
ช่างมัน
มันไม่เต็มอ่ะ
อันนี้ได้ไหม
ร้อนมือ
ไม่ใช่ของเขาอ่ะ
นะ
เพราะมันมีแค่ครึ่ง
ร้อนมือ
ลองเขย่าดูเนาะ น้ำมันนะน้ำที่ส่องลงมาตะกี้นี่ทำไมมันดูครึ่งถัง มันเหมือนครึ่งถังเลยดูอย่างเงี้ยดูนะ ฮะ
เต็มเลย ไปขอบมาไหม ขอติ่นใหญ่นี้ได้ไหมขอชิ้นใหญ่ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหรอ
เอาตัวเล็กก็ได้
เอาตัวเล็กก็ได้เหรอ
อย่าเพิ่งนั่นนะอย่าเพิ่ง